สวัสดีครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศพี่น้อง สวัสดีสบายดีอยู่ดีมีแฮง โชคดีปีใหม่สุขคนพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ มื้อนี้คนส่องป่ามาสูบสาพี่น้อง มาสูบสามากินปลาสามาจับปลาสานำกันเด้อพี่น้อง มาพ้อกันวันที่ 31 ธันวาคมพี่น้อง มื้อนี้กับคนส่องป่า กับทีมงานลูกหลาน มารวมกันซอยกันสูบน้ำในสาพี่น้อง ตอนนี้ก็บกไปแล้วเคิ่งหนึ่ง รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง จับปลานำกันมื้อนี้ จับปลาสา สูบปลาสา กินปีใหม่พี่น้อง สาลูกสาหลานคนส่องป่าล่ะพี่น้อง ลูกเต้าเขามาแต่ กทม. เป็นจั่งใด เป็นตาได้กินปลาบ่มื้อนี้ สิเป็นตาบกอยู่บ่ บ่ทันขึ้นเนาะเครื่องตัวนี้
ใส่ผิดทาง ใส่ผิดทาง
โอ้ ใส่กลับด้าน
แก้มือ แก้มือ
อ๋อ เอาไหม แทงปลาไหลนำบ่
จากไหนหาปลาไหล
เออ เบิดจากหน้าเห็ดกะสูบสา กินปีใหม่แทงปลาไหลนำสา เอามันได้เด้อหัวหน้า
บ่ทันนะ บ่มา ตลอดแบบนี้
ในระหว่างรอน้ำแห้งพี่น้อง กะทีมงานมันก็แทงปลาไหลไปนำ ปลาไหลหลายหลายพี่น้อง แต่มันเป็นตมเละตมเลิกนำ พี่น้อง ยายเกดก็เริ่มลงมาแล้วพี่น้อง ย่างไวๆไปพุ้นล่ะ มาพี่น้อง ยายเกดลงมาฮอดก็มากินข้าวเลยบาดนี้
หิวข้าวเว้ย ตาป้าบ่ทันบ่ได้
เอิ้นพี่น้องจับปลาสานำกันในติล่ะ
มามื้อนี้จับปลาสาเด้อค่ะมื้อนี้
จับปลาสากินปีใหม่พี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ฉลองลูกหลานมาแต่ กทม. นำแล้วพี่น้อง เพิ่นแทงถืกแล้วบาดนี้ มาลุ้นนำกันพี่น้อง ตัวใหญ่บ่ ได้ไปจักตัวเดียวนี่
ตัวหนึ่ง
ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว
โอ้ย มันแกนพะโล้เว้ย
ลงไปลุ่มแม่งเนาะ ลงเลิก ตัวใหญ่บ่กะวะ
ใหญ่อยู่เนาะ
นั่น อู้ ใหญ่ตัวนั้น เอาดีๆ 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 เดี๋ยวเฮ้ย เอาเอียนก่อน เอาดี
ๆ เออ ที่ว่างแหลมเด้อ
อุ้ย เออ คือตัวใหญ่แท้ อุ้ย
เอา
เอาดีๆนะมันสิหลุด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ย โคตรบิ๊กเลยพี่น้อง ปลาไหล ปลาไหลเอียน คุณเอาไปเป็นๆ
ปลาไหล ปลาไหลครับ ปลาไหล
อุ้ย ตัวใหญ่คัก
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ยเสี้ยนแท่งปลาไหลมาจากบันบกพุ่นได้นี่ สุดยอดเลยอุ้ยคือตัวใหญ่แท้บ้านนี่
8 ขีด
เกือบโลเนาะ ถึงบ่
8 ขีด 9 ขีด
8-9 ขีด
รุ่นนี้เคยได้อยู่
มันแล้วพี่น้องมันแล้วมันแล้ว น้ำมาท่านแห้งได้ปลาไหลก้อนไหลพี่น้องเบิ่งความใหญ่ของมัน เอาแขนมาเทียบเบิ่ง
แขนตัวน่ะซ้ำ
พูด
แขน
รุดแขนอยู่นิดเดียวพี่น้องอู้ตัวใหญ่ครับขาดโลก็บ่หลาย เนาะ เอามันพี่น้อง ได้สองตัวล่ะ ตัวสำคัญล่ะพี่น้อง รอลุ้นจับปลาไปนำบาดนี้ เอาดีๆเด้อ เอาให้มันมันๆอีกคือเก่า บาดนี้ เครื่องปั่นตัวนี้ก็ขึ้นแล้วบาดนี้สิบกเร็วอยู่ดอกพี่น้อง ที่แรกมันเป็นเครื่องตัวเดียวเป็นเครื่องฮอนด้าตัวเดียว มันเลยบกซ่าแหงซ่า เอาตัวไม้มาเสริมมานี่พี่น้องเป็นปั๊มใส่แจกปั่น คาดว่าสิบกเร็วอยู่ดอกพี่น้อง รอลุ้นจับปลานำกันเด้อพี่น้อง นั่น ยายเกดกล้าจับเอียนน้ำเขาอยู่ติ โอ้ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว
จ้า
อย่าไปจับตัวอย่าไปให้มันจับ
เอาว่าแต่ตัวไหน
บ่ ยายเกดลงมาศึกษาเบิ่งซื่อๆอย่าไปจับมันสิหลุดมือ
อันนั้นจับหลุดแล้ว
มันตัวใหญ่ตัวใหญ่ซ้ำเก่าเว้ย
โอ้ยน่ะ
โอ้
กี่เดือนตัวนี้
อ้าวตัวที่สามบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง
แล้วละโมมัน
พอดีต้มแซ่บ
มันใส่แล้ว
พูดสวยเอาไปไหวพุ่นสวยเอาไปไหว น้ำยังบ่แห้งพี่น้องแต่กะมันละละมันปลาไหลไปละสามตัวละ มีแต่ตัวบิ๊กๆพี่น้องเอ้ย
บ่ใหญ่ว่ะ
โอ้
ไปเป็นหยัง
น้ำบ่ทันบกเข็นปลาคอใหญ่แล้ว แม่บ่ทันซ้ำ โกโลยังตัวหนึงบ่ โอ้ตัวหนึงลงไปเนาะตัวนี้ใหญ่บ่ เบิ่งพี่น้องปลาคอมันน้ำบ่ทันแห้งหรอกพี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นไปต้น
จับเอาจับมาถ่าเอามา
จับจับเสี้ยนจับ ยายเกดจับแม่
โอ้ย
อย่าจับซ้อมสิบ่ได้
โอ้ได้เอาเลยแล้ว เอาเลยท่าเอาเลย
เต้น
จับมาได้เออ
จับมือของกันนะ
เอออันนี้ละควนซะเลย
ตัวบิ๊กเลย
เออโอ้ยมีตัวใหญ่แล้วอ้าว
โอ้ยบ่ได้ โอ้ยมันสิเต้นออก เอายายเกดขึ้นมาแล้วพี่น้องยายเกดเอาขึ้นมาแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันจะแลนแล้ว
โอ้ตัวใหญ่แห้ง
โอ้ย
ระวังระวังกันไว้ โอ้ยใหญ่อีหลี เป็นโลเด้ถึงว่าโล
โลอยู่ดอก
กลัว
โลหนึ่งอยู่ดอก
ทำแขนยายเกดเลยพี่น้อง
ว้าย
เอาหมันหมันหมัน
บ่ได้เอา
ปลาคอก็ได้แล้ว ปลาไหลก็ได้แล้วพี่น้อง เอามันหมันเด้อ แท่งสีไว้ๆ ทีล่ะ อย่าแท่งซ่าแท่งไว้ๆ เอาซบตาแห้งเร็วอยู่ดอกพี่น้อง ไหลดีแห้งสองตัว ใส่เครื่องสองตัว เขาได้อีกบ่ยายเกด โอ้ตัวที่สี่แล้วพี่น้องบาดนี้ เสี้ยนคัก เสี้ยนสวย
อุ้ยตัวบักใหญ่ เฮ้ยเฮ้ยทางสีมา
โอ้เอียนหลายเนาะ
เออ
น้ำมาท่านแห้งก็ได้ปลาไหลพี่น้อง เอารุ่นรุ่น
อุ้ยยังไงพุ่น
โอ้ ตัวบิ๊กเลย
เอาใส่องค์
อ้าวปลาไหลตัวที่สี่แล้วพี่น้อง ตัวที่สี่แล้วอ้าวพี่น้องในระหว่างรอน้ำแห้งกะแท่งปลาไหลไปเรื่อยๆพี่น้องกะหมานไปแล้วละ3-4ตัวละ ปลาคอใหญ่ก็ได้ไปตัวหนึ่ง แต่หอยหน้าหลายหลายพี่น้องคุณ
เอาหัวใหม่กับผู้เก่า
คุณ หอยหน้าเพียบเลย หอยหน้าหรือว่าหอยจูบหอยขมล่ะพี่น้องหลายอีหลีพุ่น คือบ่หาถังมาเก็บบักหอย แม่ดิวหาถังมาเก็บบักหอยบักหอยหลายแห้งนี่ เอาไปขังไว้จักมือสองมือแสบได้นี่ หลายแห้งพุ่น
ขอน้ำให้มันบกก่อนค่อยเอา
อ้าวเริ่มน้ำเริ่มแห้งแล้วพี่น้องมานี่ เอามาลุยจับปลากันพี่น้องมานี่ ได้ปะ นาน เอามันอยู่มันอยู่พี่น้อง
ได้แล้วเนี่ยใส่แบบนี้
ได้ล่ะโอ้ทางนี้ก็จับพอทางนี้เอา โอ้คนนี้เร็วเว้ยเมื่ออาชีพ
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาดุก
ระวังเลย
เฮ้ยไปเลย
โอ้นั่นสวยๆเอาแม่ตัวบักใหญ่นั่น บ่ได้บ่ได้ยั่งอยู่นั่น ได้บ่ โอ้ตัวยังบีกเลย เอามันพี่น้องมัน นี่ปลามันสนตมอยู่นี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 ่อยู่ในห้อยนี่ล่ะ
นี่วะ
คิดว่าเป็นปลาคอ เห็นบ่ บ่นั่นในห้อยน่ะเห็นบ่ ลงห้อยลงห้อยเออนั่นละ พุ่นบ่ นาน ฮะ ยายเกดมาแรงพี่น้อง เร็วๆ เร็วๆ แน่ ลงไปซ้ำ เอา ถ้าบ่โดนกระบอกได้ละ เนี่ย สมศักดิ์เห็นบ่ เออ นั่นละ นั่น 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 เอา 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 ได้แล้ว ได้แล้ว นั่นถัง นั่นถัง เอา มันอยู่พี่น้อง มันอยู่ ได้บ่ โอ้ มันใส่ถุงปุ๋ยเลยตัวนั้น แล่นมานี่ บางหันตัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นบ่ มันกบเนาะ ได้ทั้งกบทั้งปลาพี่น้อง โซ่แน่กบนั่น อู้ ตัวบักบิ๊กเลย ย้อนขาเบิ่ง หิ้วขาย้อนลงเบิ่ง
ตัว
ใหญ่บ่
เออ ขา
โอ้ ทั้งเซียนเดียน ทั้งเซียนจับกบพี่น้องพุ่น ตัวบักบิ๊กเลย อ้าว ยายเกดได้ปลาดุกแล้วพี่น้อง คักหลายยายเกดนี่ พุ่น พุ่น ถังอยู่พุ่น ไปใส่ถัง
มา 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 โต มาสวิงนำไปผามาไป เอาสวิงเด้อ ไป ไปตักปลาดุกนี่ ไป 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 ไป
หัวกะโหลก หัวกะโหลกตัน หัวกะโหลกตัน เบิ่งแน่นั่น เกดพอปลาค่อใหญ่บัดนี้ เอา เอาให้มันได้ พุ่น ดิ้นตัวหนาเห็นบ่
เห็นแล้ว มันอยากปลาดุก
นั่น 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 โอ้ย บ่ได้ซ้ำ
ได้แล้ว
ได้บ่ เอา
ยกยางไว้กัน
เอาดีๆ โอ้ เก่งแฮงยายเกดพี่น้อง ตัวใหญ่ขนาดพุ่น ใหญ่กว่าแขนยายเกดเลยพี่น้อง เบิ่ง ปู้ สุดยอดเลย
ไปไหนมาเลย
ถังสีบ่อยู่ ถังสีบ่อยู่ เอาขึ้นเทิง ใหญ่แฮง
ขึ้นไปพุ่นก็ได้ ฟังพุ่น
แต่มีแต่ปลาพุ่น
ขึ้นไปเทิงเลย ขึ้นไปเทิงเลย เอาพี่น้อง ยายเกดหมานแล้วบัดนี้ ได้ปลาค่อใหญ่
ว่าก่อน
พุ่น ตัวเป็นโลเลยพี่น้อง เอาขึ้นไปไว้เทิงพุ่น โอ้ แน่นอนให้จับเอียนได้ เอา เอาเบิ่ง โอ้ เก่ง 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 เก่ง
ปลาค่อครับ ปลาดุกอีกแล้ว
นี่ เอา เอา โอ้ ใหญ่แฮงสมศักดิ์ เอา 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 ยายเกด เอา นี่ ดิ้นทั้งหลังว่าหั่นนั่น นั่นละ เออ ทันบ่ ยังปลาคอบ่
โอ้โหแล้วเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
โซ่เบิ้งโซ่เบิ้ง โอ้แน่นอนแน่นอน
รถลงอยู่ได้รถตกป่า
ดักตามตม เอานั่นนะจะเกตโอ้ย ท่านบ่
ท่าน
ท่านเอาเบิ้ง กำคาสวิงเลย
แม่นบ่วะ
ว่ามันท่านอยู่วางหัน โอ้ย ตัวใหญ่เลยโอ้ท่านบ่
ท่าน
วู้ใส่จับโซ่เบิ้งว่านี่ ยายเกดได้แล้วพี่น้องตัวใหญ่ เอามันอยู่เอามันอยู่ อู้ใหญ่ขนาด สุดยอดเลยบ่นี่
ได้แล้วเนี่ยใส่
นี่ปลาดุกตัวหนึง
บ่มีแล้วเนี่ยใส่แต่บ่มานำเว้ย
นี่ปลาดุกตัวหนึง ใส่สอบมันละ ปลาคอจะเก็ดเร็ว
ว้าย
เร็วๆมือสมัง
ปลาดุกปลาดุก
ปลาคอ เอาดีๆ
ไหนล่ะ
พี่มันอยู่พี่อยู่พี่นั่น ทันปะ
ไม่ล่างเขาดอก
บ่ทันเนาะ แจ็คน้อยมันขึ้นมาพี่น้อง ตัวบักบิ๊กเลย ใส่ถุงปุ๋ยถุงปุ๋ยอยู่สายพุ่น นี่ปลาดุกตัวหนึง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่ปลาดุกตัวหนึงพี่น้องเอาดีๆแม่นบ่
นี่ปลาดุกครับ
นานตัวบิ๊กเลยแน่ออกครับเร็ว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  เอาได้แล้ว พออีกบ่ทั้งนั้น ปลาหยัง ปลาดุกโบระวังเด้อ บ่เอาน้ำเด้อปลาดุกหยาด เอาอย่าแกะเอา ใหญ่แห้งใหญ่แห้งใหญ่แห้งนั่น เอา
เอ้ยตะก้องขาตัวนี้
บิ๊กเลยได้หลายโตแล้วยายเกดพี่น้อง
ตะก้องขาตัวนี้
เจ้าของสา น้ำบกเลยปลาคอตัวนี้ขึ้น ยกโซ่ยกโซ่ เดี๋ยวเด้อ
เห็นแล้วบ่ ตัวนี้มันจะมา
อุ้ยใหญ่ขนาดปลาตัวนี้พี่น้องพูน ใหญ่กว่าแขนยายเกด ฮะหมานหมานพี่น้องหมาน ได้ปะ
ได้
นั่นตัวนี้พอดีเลย ตัวใหญ่ โอ้มันอยู่น้ำขี้ตมพี่น้องหลายคักปลาดุกนี่เอาบ่เบิดดอก มาตักแน่ยายเกดนี่
เอาป้าไปจี
คิดว่าเป็นปลาดุกล่ะ ตักเบิ่งนั่นนั่นนั่นเห็นบ่คุยมัน แม่นบ่
ไปจะไปป้าไปจี
แม่นบ่ เอา
บอกอยู่หันไปอยู่หัน
ได้ล่ะโอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้น
ป้าไปจี
พี่น้องบรรยากาศจับปลาในสาหลังจากน้ำเริ่มแห้งแล้วก็มันอยู่พี่น้อง ได้มีแต่ตัวบิ๊กๆก็หลายอยู่ยายเกดได้หลายตัวเติบอยู่คูณก็ได้หลายอยู่นั่น พออีกแล้วปลาหยัง
ปลาดุกคอ
ปลาคอตัวใหญ่บ่
บ่
โอ้ตัวพอดี
จะปลาดุกยังไง
ก็ไปทางโน้นก็มีพี่น้องเอ้ยใหญ่คักพุ่น หัวหน้าบ่ลงมาน้ำเลยหัวหน้านี่ เอาดีๆ ตัวใหญ่บ่ นั่นบู๊ แน่นอนสมศักดิ์ถุงปุ๋ยอยู่ใส โอ้เขาเอาขึ้นไปเทโอง เดี๋ยว เอาโยนขึ้นไปเทิงให้ยายเกดเอาไปใส่โองใหญ่แห้ง เออไปไว้โองนั่นตัวหนึ่ง เออมานคักพี่น้องเอ้ย
ตัวนึงเนี่ย
ยายเกดตัวหนึ่ง โยนไป แน่บ่ฮอดซ้ำ <laughs> เอาไปใส่โอ่งไว้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ พี่น้องบรรยากาศตอนนี้เริ่มหนาวแล้ว ปลากะจับบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง แต่คันจับปลาเบิดคงสิมืดพี่น้อง ขอสรุปคลิปให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ได้หลายบ่หัวหน้า
ได้ไป
เอาพี่น้องไปเบิ่ง
มีตัวใหญ่
ตัวบิ๊กบ่
โอ้ย
บิ๊กบิ๊กเลย
ของแท้
มีแต่ของบิ๊กมีใหญ่ๆเลย
ปุ้ยพี่น้องมึงแน่ แต่ละตัวตัวเป็นโลตัวนี้เป็นโลได้นี่ นี่ตัวนี้
โลขึ้นนะ
เออโลขึ้น
คันเมื่อวานเกือบ
มีแต่ใส่งามๆอยู่พี่น้อง ถือว่ามีแต่ใส่งามๆอยู่ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง การสูบสาปีนี้ สูบสากินปีใหม่ เลี้ยงต้อนรับลูกหลานมาจาก ทำการทำงานพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ นี่เป็นปลาที่เหลือจากการเผาการจีเด้อพี่น้อง การเผากิน พี่น้องลูกหลานก็มาหลาย พากันจีกันเผากินอยู่พี่น้องพุ่น อยู่ในสาจับปลาก็มี แต่ปลากะจับบ่ทันเบิดดอกพี่น้อง แต่ว่ามันก็คงสิมืดก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็มืด เริ่มครึ้มมาละ อากาศก็หนาวบ่เห็นแดดเลยพี่น้องมื้อนี้มันอากาศหนาวลงมา ครึ้มเบิดมื้อหนาวก็หนาว เอาพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมมาละพี่น้อง การหาปูหาปลาใหม่ถือว่าหมานอยู่ เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องพ่อหนาสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ ก็กินเลี้ยงสังสรรค์ลูกหลานมาจากกทม สู่ปลาหาปลาตามสระ แต่ว่าปลาปีนี้มีแต่ใส่งามๆอยู่พี่น้อง เอาพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไปมื้อใหม่พี่น้อง จังไดกะ ขอให้โชคดีโชคหมานเด้อพี่น้องปีใหม่ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนา สิ่งเลวร้ายปีที่เพิ่นผ่านมาพี่น้องก็ขอให้ถิ่มมันไป เปิดใจรับสิ่งใหม่ ต้อนรับปีใหม่ปี 64 พี่น้อง ก็ให้โชคดีตลอดปีตลอดไปพี่น้อง สวัสดีครับ